กล่าวหาว่า เป็นเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติประพฤติมิชอบและ เป็นเจ้าหน้าที่ไปกระทำการที่ผิดกฎหมายจริงๆเนี่ยผมไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองตั้งนานแล้วผมได้ลาออกจากกรรมาธิการประธานที่ปรึกษากรรมาธิการหรือว่าตำแหน่งอื่นใด หมดแล้วเพราะผมจะต้องไปทำงานของผมต่างหากซึ่ง เพื่อความบริสุทธิ์ใจและก็ไม่ให้ทางพรรค มีปัญหาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหัวหน้าพรรคท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ซึ่ง
ของคุณศรีสุวรรณแล้วก็
ส่วนตัวของเรานะครับรู้จักกับคุณศรีสุวรรณไหมครับ อยากจะชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไงบ้างครับว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ายังไงบ้างครับ
ยืนยันไหมคะว่าเราไม่ได้กระทำความผิด มันก็มีประเด็นว่าเขาจะไป
ว่าแจ้งความก็เลยมามอบตัวเสีย
ครับ
ความบริสุทธิ์
ประคองไว้ให้
ก็ยังยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ช้าครับช้าครับแต่ว่าข้อมูลที่ตำรวจมีพยานหลักฐานนะว่าเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์นะฮะ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนายจัดการ
แล้วในส่วนของ
อธิบดีกรมการข้าวไหมครับ
เคยเจอ
เคยเจอ
เคยเจอที่ไหนครับพี่
เดี๋ยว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 เพราะว่ามันเป็นผลทางคดีเดี๋ยว
เขากล่าวหาว่าเรากับคุณศรีสุวรรณรู้จักในการเรียกรับผลประโยชน์ ไปร้องเรียนเราอยากยืนยันยังไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่
ลงมาได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทนายเขาจัดการ
ครับแล้วคุณ
ผมบริสุทธิ์แน่นอนไม่ ไม่ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
ครับแล้วคุณศรีสุวรรณเนี่ยฮะนี่คือรู้จักกันยังไงบ้างไหมฮะ สนิทสนมกันยังไงบ้างไหมครับ
รู้จักกันศรีสุวรรณใครไม่ไม่รู้จัก
เคยพูดคุยอะไรยังไงกันบ้างไหมพี่
โดยปกติแล้วพี่เก่งนะครับจะจะไปร้องเรียนกับคุณศรีสุวรรณบ่อย หรือว่ามีการพูดคุยกันในเรื่องของการร้องเรียนบ่อยไหม
ถ้ามันทุจริตองค์กรเราจะลอง
สุดแล้วครับพี่เจ๋งบอกว่าบริสุทธิ์แต่ว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขามีพยานหลักฐานว่าเราไปเกี่ยวข้องกับคุณศรีสุวรรณนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องนั้นเดี๋ยวให้ทนายจัดการ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษพร้อมพร้อมพร้อมครับ ครับครับจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ทางการเมืองยังไงบ้างไหมครับพี่
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์ที่ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปที่ดูครับบชกเลยครับ
แป๊บนึงรอกล้องแป๊บนึง
อ่าแป๊บนึง พี่โอมมายังว่าช่องเจ็ด
เรื่องนี้ พอผมทราบเรื่อง ผมก็รีบมามอบตัว ทันทีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ส่วนที่เขากล่าวหาว่า เป็นเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติประพฤติมิชอบและ เป็นเจ้าหน้าที่ไม่กระทำการที่ผิดกฎหมายจริงๆเนี่ยผมไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองตั้งนานแล้วผมได้ลาออกจากกรรมาธิการประธานที่ปรึกษากรรมาธิการหรือว่าตำแหน่งอื่นใด หมดแล้วเพราะผมจะต้องไปทำงานของผมต่างหากซึ่ง เพื่อความบริสุทธิ์ใจและก็ไม่ให้ทางพรรค มีปัญหาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหัวหน้าพรรคท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีรพันธ์ซึ่งมีความเมตตากับผมมาก ผมก็ป้องกันไม่ให้ท่านได้เกิดความเสียหาย ทุกตำแหน่งที่ผมมีผมลาออกไปตั้งนานแล้วที่มาวันนี้ก็มาพบปะเพื่อนฝูงใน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 ทำเนียบรัฐบาลมาวางงานวางแผนที่จะไปทำงานกันต่อในเรื่องของเพื่อประโยชน์ของประชาชน
แล้วมันมีจุดอะไรคะที่ทำไมตำรวจเขาได้ออกหมายเรียกเราที่บอกว่าไปเอี่ยวกับคุณศรีสุวรรณ
คือผม จะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยได้มีการร้องเรียน คู่กับศรีสุวรรณบ่อยๆนะครับในเรื่องของการทุจริตองค์กรเรื่องทุจริตของกรมเรื่องทุจริตของกระทรวงหรือเกี่ยวกับองค์กรต่างๆเนี่ยผมก็ไปร้องกันบ่อยทีนี้ไม่รู้เกี่ยวพันกันยังไงเดี๋ยวเรื่องคดีให้ให้ให้ทนายความเขาจัดการ
พี่คิดว่าศรีสุวรรณกลั่นแกล้งพี่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะผมผมคิดว่าผมผมบริสุทธิ์ใจนะเบื้องต้นเนี่ยผมบริสุทธิ์ใจและผมไม่รู้เรื่องด้วยว่าผมมีมา
ณณตอนนี้มีความกังวลอะไรไหม
ไม่ไม่กังวล
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคโอเคพี่มา
อะไรนะ
โอเคโอเคโอเคครับครับครับ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมเลยมามอบตัวซะก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค